ปลาไหลออกลูกเป็นโตหรือออกเป็นไข่ลองทายเข้ามาเบิ่งครับมาเบิ่งครับนี่ครับมีแต่ลูกปลาไหลครับโอ้ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกโตละ8 บาทครับเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเพาะได้เป็นหมื่นๆโตนี่ครับมีแต่ลูกปลาไหลครับแตกสวดซาดสวดซาดครับบัดนี้เลี้ยงแล้วเพิ่นเอาไปขายอยู่ไสเพิ่นเฮ็ดการตลาดจังไดนี่หาเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ เอื้อยครับปลาไหลมันออกลูกเป็นไข่หรือออกลูกเป็นโต
ออกลูกเป็นไข่ค่ะ
แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ป่ะครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ้าว EP นี่ก็เสียเอื่อยผ้าเบิงได้แต่ว่าก่อนอื่นเราหาพี่น้องเขามาใหม่ตามธรรมเนียมครับแนะนำตัวแหน่จังหน่อยหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะชื่อตักจ้ะบ้านเราฟาร์มอยู่หลังธนาคารออมสินอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ของแท้ต้องเล็บแดงตัวเอื้อย
โอ้ยมือนี้บ่ท่านเลยมาบ่บอกกันเนาะ
มาบ่บอกกับบ่ได้ท่าเล็บแดง
บ่แล้วพักแน่
แต่ว่าขอโทษด้วยผมถอยกล่องยังหน่อยนึงแต่ว่าอันผ่าขาดคือเก่าเนาะเอ้ยเนาะ
ขาดคือเก่าอยู่
ผ่าขาดคือเก่าเอาแสดงว่าโตจริง
ตัวจริงปลาไหลชะงักอยู่จะครึ่งเดือนอยู่ดอกค่ะอันนี้กำลังจะก่อวอร์ดค่ะอยู่แบบนี้ก็ประมาณอีก4 มื้อก็จะเป็นไข่แล้วค่ะกำลังเริ่มก่อวอร์ดเขาจะตีโพงไหมค่ะเป็นวอร์ดแล้วบัดนี้ก็สิไข่อยู่เทิงฟองนี่ค่ะ พอเป็นเม็ดไข่ในฟองเขาก็ตักไข่ไปพุ่นนะคะไปอนุบาลทางพุ่นช่วงที่ถมสระค่ะมันจะมีรถไถรถดินแล้วบัดนี้มันก็เสียงดังมันก็จะชะงักไข่เลยค่ะตอนนี้ก็ปลาไหลชะงักไข่อยู่ก็เริ่มกำลังเริ่มมีอยู่ 2-3 วอร์ดแค่นั้นค่ะกำลังเริ่มหลังจากที่ตักวอร์ดมาแล้วเนาะก็จะเป็นไข่อยู่ประมาณนี้ค่ะปลาไหลออกลูกเป็นไข่เด้อค่ะผู้ใดบอกว่าปลาไหลออกลูกเป็นโต <laughs> พอตักไข่แล้วก็ล้างไข่ให้สะอาดล้างพวกเศษใบไม้ใบหญ้าหยังออกให้หมดล้างเมือกออกให้หมดก็มาใส่อยู่ประมาณนี้ค่ะเปิดน้ำพ่นลงมาให้มัน กระเพื่อมนะคะเพื่อให้เหมือนการฟักไข่เนาะธรรมชาติของมันกับแม่มันก็จะพลิกโตให้ไข่กระเพื่อมพอเฮาเอามาแตกต่างจากธรรมชาติเฮาก็ต้องเฮ็ดให้น้ำกระเพื่อมโดยการที่เป่าน้ำลงมาให้มันลอยอยู่สิพอมันเป็นโตแล้วมันก็จะไหลลงมาอยู่สิล่ะค่ะย่ำตักไข่อ่ะตักพอสีเหลืองๆแล้วเด้อค่ะเหลืองแก่ๆเราค่อยตัก ก็จะอยู่ประมาณนี้แต่พอมันลงมาไหลลงมามันก็สิประมาณนี้นี่โตน้อยยังมีถุงไข่อยู่เลยค่ะโตน้อยนี่ต้องรอให้ถุงไข่หลุดออกหมดก่อนค่อยเอาออกจากนี่ค่ะขั้นตอนการบัดนี้ก็ไปขั้นตอนการอนุบาลทางหุ่นอีกค่ะ
สรุปแล้วปลาไหลออกลูกเป็นไข่
ออกลูกเป็นไข่ค่ะ
จักมือจังออกเป็นโตครับ
อยู่ที่ไข่ตักบางเทื่อตักมานี่ย่ามเฮาตักมันแก่แห้งแม่นบ่คะกะมื้อเดียวก็ออกเลยแต่มันก็ไล่กันออกอยู่ประมาณบ่เกิน3มื้อค่ะกะฟักเหมือนล่ะค่ะส่วนมาก บางเทื่อตักมาก็มีโตติดมาแน่แล้วส่วนมากจะรอจนไข่แก่จนเป็นสีเหลืองแก่ค่อยตักนะคะก็บ่เกิน3มื้อ
เอ้ยครับเราตัวนี้แม่นี่ยังครับนี่
โอ้อันนี้นับสีส่งเขาค่ะส่งลูกค้าอันนี้ก็ลูกปลาไหลค่ะเดือนหนึ่งค่ะอาหารก็จะเป็น อาหารปลาชนิดผงอาหารสัตว์น้ำ ชนิดผงค่ะหรือบ่ซั้นก็หัวอาหารให้เกรดไหมค่ะหรือหัวอาหารลูกออสน่ะบดละเอียดแล้วก็ปั้น เป็นก้อนๆค่ะใส่น้ำจักหน่อยบีบเป็นก้อนๆสิก็ให้มันกินแต่อันนี้ก็บ่ได้ให้กินค่ะเพราะว่าจะส่งเขาก็ให้อดอาหาร
เจ๊ไปส่งพลตัวจักบาทครับนี่
ตัวละ8 บาทค่ะ
โอ้ตัวนั้น8 บาทแม่นบ่ครับ
ค่ะนี่ก็แม่นค่ะ
อันนี้ก็ราคาเดียวกันบ่ครับ
แม่นค่ะปกติก็เพาะเองได้อยู่ประมาณเดือนละเกือบหมื่นโตอยู่ค่ะประมาณเกือบหมื่นโตก็บ่เคยเหลือจักเทื่อค่ะ
เกือบหมื่นโต
แม่นค่ะประมาณบางเดือนก็12,000ได้อยู่ค่ะ
ในสุดผมก็ถามรายได้จนได้
<laughs>
ตัวละ8 บาทเดือนหนึ่งหมื่นโตแม่นบ่เอ้ย
ประมาณนั่นแหละค่ะประมาณอันนี้เป็นปลาไหลรุ่นว่าสิขุนไว้เฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ค่ะ เฮ็ดเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ให้อาหาร อยู่ประมาณนี้แหละค่ะเริ่มออกมากินแล้วค่ะ <laughs> อาหารก็คือเก่าละค่ะหัวอาหารกบคือเก่า
เอ้ยครับบัดนี้ผมจะถามท่านพี่น้องแล้วเด้ลางคนผมถามไปใน inbox ของช่องเลยเด้ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าหันเลี้ยงหรือเพาะนี่เพิ่นพ่อสิเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าบัดนี้ขายได้เอื้อยเฮ็ดจังไดครับบอกเพิ่นได้บ่
ก็คือง่ายๆเนาะมันก็เริ่มต้นจากออนไลน์เพราะว่าทางนี้บ่เคยไปขายอยู่ตลาดว่าซั่นเถาะขายแต่ออนไลน์เพราะการสร้างออนไลน์การขายออนไลน์ก็คือการสร้างตัวตนก่อนกว่าจะมีมื้อนี้กว่าจะขายดีขนาดนี้ก็ผ่านมา3 ปีเนาะค่ะ2 ปี3 ปีผ่านมาบัดนี้พอชื่อเสียงเฮาติดตลาดก็เริ่มมีคนรู้จักอิหยังแต่ว่าส่วนมากที่ทุกมื้อนี้ก็เน้นส่งไปทางลาวค่ะแต่ปีนี้น่ะคือ มีแนวโน้มไปในทางที่ดีคือว่ามีจีนโทรมาจีนโทรมา2ญี่ปุ่นโทรมา1แต่ที่สนใจที่สุดเลยก็คือตลาดญี่ปุ่นเพราะว่าตลาดจีนก็ยังบ่ค่อยคิดว่ากำลังบ่ถึงเพราะเขารับหลายไหมค่ะเพิ่นโทรมาเอาอาทิตย์ละ10 ตันเสียมันบ่ได้แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยอาทิตย์ละ300 โล300ถึง700 โลสิไหมค่ะปลาไหลแต่ละเดือนน่ะมันจองกันข้ามเดือนข้ามเดือนไปแล้วค่ะจองเดือนก่อนก็ได้ปลาเดือนนี้จองเดือนนี้ก็ไปได้ปลาเดือนหน้าสิค่ะส่วนมากพวกที่ย่างเขามาเลยจะเอาปลาไหลเลยอ่ะน้อยนะจะได้บริบทแบบนี้ไหมค่ะจะรื้อทั้งหมดเลยยกเซตใหม่หมดเลยอันนี้คือเอาออกหมดเลยต่อไปก็สิเป็นอยู่หม่องนั้นอีกประมาณ2 เดือนมาอีกเด้อต่อไปจะเป็นอยู่หม่องนี้เต็มระบบเลยค่ะเพราะว่ามันบ่พอจักเทื่อเดี๋ยวก็จีนเดี๋ยวก็ลาวเดี๋ยวก็ญี่ปุ่นขนาดคนในคนไทยก็ยังบ่ทันพอไหมค่ะก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วจัดใหญ่เล่นใหญ่ไปเลยจังว่ากัน
อ๋อหมายความว่าสีลือเฮ็ดไหม
แม่นค่ะอันนี้รื้อหมดเลยค่ะจะบ่ได้เห็นหม่องนี้แล้วเด้อค่ะอีก2 เดือนเจอกันค่ะ
ผมก็ตกใจหมดว่าแต่สิเจ๊งสิลือทิมคือมันเว้าคือว่าขายดีแท้บัดนี้สิได้ลือเอาสิลือเฮ็ดไหม
สิเจ๊ง ก็จะได้รื้อเนาะ แม่นค่ะถ้านี่ถ้าคนอยากเลี้ยงแบบ ธุรกิจทำยังไงให้ขายได้เลี้ยงแบบไหนให้ขายได้แล้วเอาไปขายตรงไหน แนะนำว่าเขาอบรมเด้อค่ะเพราะว่าบางคนหลายคนอาจจะโทรมาถามว่าเลี้ยงแบบใดอิหยังแบบใดทางนี้จะบ่ค่อยมีเวลาที่จะไปตอบอะค่ะการเว้าเรื่องปลาไหล3 ชั่วโมงก็บ่ทันจบ จะเปิดอบรมวันที่20 พฤษภานี่แหละค่ะสิฮอดนี่แหละค่ะหลังจาก20 พฤษภาแล้วก็พุ่นละค่ะพฤศจิกาธันวาอีกเทื่อนึงค่ะปีนึงก็จะเปิดประมาณ สองรอบค่ะ ก็ 0618959959 ค่ะ แต่ว่าอยากจะฝากบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะว่า การเลี้ยงนะคะ จากที่มาถ่ายตั้งแต่คลิปแรกๆ เลยค่ะ มันเปลี่ยนไปทุกปี ทุกปี ทุกปี เพราะว่าแรกๆ อ่ะ เป็นการเลี้ยงแบบมือใหม่ ถามว่าเลี้ยงได้บ่ มันก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็ยาก ก็พัฒนาจากความยากขึ้นมาง่ายขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนสุดท้ายก็ต้องทุบถิ่มหมดเลย เพื่อหาความง่ายที่สุดตอนนี้ ประมาณนั้น ผู้ใดเบิ่งคลิปเก่าอาจจะว่า อ้าว ไสว่าเลี้ยงแบบนี้ อยากให้เบิ่งเดือนที่ลง ปีที่ลงด้วยนะคะ พยายามติดตามช่วงคลิปใหม่ๆ เพราะมันพัฒนามาเรื่อยๆ ค่ะ พัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ เอาง่ายๆ ว่าเซตซีโร่เลย บ่ใช้ระบบเก่าทั้งหมดเลยค่ะ เอาถิ่มหมดเลย เพื่อเอาระบบใหม่ค่ะ คนเบิ่งก็อยากให้เบิ่งจักหน่อยว่าคลิปนั้นลงตอนใด แล้วเป็นหยังคือไสว่าคลิปนั้นดี ไสว่าอันนั้นดี บัดนี้คือมาว่าอันนี้ดีแบบนี้นะคะ
คลิปนี้ขอบคุณเอื้อยหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ